ธีรนัย ณ หนองคายค่ะ รับบทเป็นซูจินหรือไปซูจิน เป็นนางพญางูขาวที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะมีหลายเวอร์ชั่นด้วยกัน แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเดียวที่น้ำมนต์รู้จักก็คือเวอร์ชั่นที่ Dash Entertainment ทำขึ้นเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนแล้ว
พี่ซูจิน ดูนี่สิ สิ่งที่เราปรารถนาที่สุดกลายเป็นความจริงแล้ว เรากลายเป็นมนุษย์ไปแล้ว
ตอนนั้นเป็นพี่อุ้มศิริยากรพุกเวศเล่นนะคะ แล้วก็มีนาเดีย เป็นเวอร์ชันที่ประทับใจมาก เพราะว่าตอนนั้นมีวง Resonance เป็นการประสานเสียงที่เพราะมากทีเดียวค่ะ
วันเวลาผ่านไปช่างแสนว่องไวเหมือนดังมีปีกบิน คิดหันแต่ฤดูดอกไม้เริ่มบานหมู่นกขับขานเพลงพิน
นางพญางูขาวเวอร์ชันนี้นะคะ เป็นเวอร์ชันที่พิเศษค่ะ เพราะว่าร้องทั้งเรื่องมีเพลงใหม่เพิ่มด้วย
ชายชาตยรมหิรัญยธิติครับสำหรับละครเวทีเรื่องนางนางพญางูขาวเนี่ยนะครับก็รับบทเป็นซือเซียนครับเป็นชายหนุ่มที่มาหลงรักนางพญางูขาวนั่นเองนะครับแล้วก็เกิดความสับสนขึ้นในใจระหว่างความถูกต้องกับความรักที่ตัวเองมีอยู่ มันก็เลยเป็นเป็นเรื่องราวของความรักสำหรับซือเซียนนะครับว่าจะต้องตัดสินใจยังไงเวอร์ชันนี้เป็นเรื่องของการเล่าโดยทำนองของเสียงเพลงและการเล่าในในลักษณะของการร้องนั่นเอง ซึ่งชายว่าเขามีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งที่ที่น่ารักและก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว ในครั้งนี้เนี่ยก็คงจะต้อง ฝึกซ้อมในเรื่องของการร้องเพลงเยอะพอสมควร
ธานี พูลสุวรรณนะครับ เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้เล่นละครนางพญางูขาว โดยรับบทเป็นนักร้องคอรัสนะครับ
เหลืองเหลืองเรื่องรองดุจดังทองอยู่ในพนา วันเวลาผ่านพัน ฟ้างามก็ครึ้มลงพลัน
สิบสี่ ปีผ่านไป <laughs> ไวมากก็ได้รับการติดต่อให้มาแสดงเป็นบทฟาไห่นะครับ คือหลวงจีนที่เป็นคู่อริกับนางเอก เป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันพูดเกี่ยวกับเรื่องของความจริง การยอมรับความจริง การ การยึดติดกับอะไรบางอย่าง หรือว่า สิ่งที่มันเป็นไปได้ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่มันชวนให้มีแง่คิดด้วย ที่พิเศษมากๆสำหรับผมก็คือเรื่องนี้แต่งเพลงเพิ่ม แล้วก็เป็นการร้องกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ แฟนๆละครน่าจะ เต็มอิ่มเลยทีเดียวครับ
งูขาว เขียว
เนสนิสาชนสิวไทยสงฆ์นะคะ ในเรื่องละครเวทีนางพญางูขาวนะคะ เป็นงูเขียวนั่นเองค่ะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้นะคะ ก็ดีใจมากเป็นครั้งแรกเลยกับการมาเล่นละครเวที พอได้มาอ่านบทแล้วรู้สึกว่างูเขียวที่เนสได้รับบทมาเล่นก็มีความเป็นตัวตนของเนสอยู่ในนั้นนะคะ เวลาเล่นก็เลยสามารถที่จะเข้าถึงตัวละครได้ง่ายขึ้นค่ะ เชิญชวนมาดูด้วยนะคะ เรื่องนี้พี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยเต็มที่มากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ กับเรื่องนางพญางูขาวค่ะ
อยากให้ทุกท่านมาชมนะคะ เราแสดงกันแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น สามารถจองบัตรได้ที่ banana booking dot com ค่ะ
ทั้งคืนร่ายรำกับจันทราแสงสกาว